อย่างตัวนี้ CPU Ryzen ห้า สามพันห้าร้อย เอ็กซ์ นะฮะ ตัวนี้ AM4 เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเพียงแค่มันเป็นคนละ gen กันนะฮะ อันนี้เป็นเป็นซีรีส์ สามพัน นะฮะ แต่ว่าบอร์ดตัวตัวนี้เนี่ย รุ่นนี้เนี่ยมันโคตรเก่าเลย เก่าโคตรโคตรก็เรียกว่า gen หนึ่งพัน ได้อะนะครับ แต่ว่าพอดีมันมี BIOS ก็สามารถใช้งานได้ อัปเดต BIOS แล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ เหมือนกับตัวนี้เลย บี สี่ ห้า ศูนย์ นะฮะ บี สี่ ห้า ศูนย์ ตัวนี้ถามว่าใส่ตัวใหม่ๆได้ไหม ใส่ Ryzen ใหม่ๆได้ไหม ใส่ได้ครับ ก็แค่เพียงอัปเดต BIOS เท่านั้นนะฮะ แล้วก็ซื้อ CPU ซีรีส์ที่สูงกว่ามาใส่ได้เลยนะฮะ ยกเว้น AM5 นะใส่ไม่ได้นะน้องนะครับ แค่นี้เองก็หวังว่าจะเข้าใจ อันนี้มันก็เป็นแบบเหมือนการจับคู่อะครับ การเล่นเมนบอร์ดอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าจะเอาแบบจริงจังเลยเนี่ย อ่ะ เรามาดูตรงนี้อีกทีนะครับ บอร์ดตัวนี้เป็นบอร์ดตัว ไอตัวนี้แหละ เอ สาม สอง ศูนย์ นะครับ เอ สาม สอง ศูนย์ ซึ่งแม่งเก่ามากนะครับ เก่ามาก อ่ะ นี่ดูสภาพ แต่แต่แต่ใหม่อยู่นะ ใหม่อยู่มากเลย อันนี้เป็นไง เอ้ย เอ้ย นี่มัน เฮ้ย เดี๋ยว กล่อง เอ สาม สอง ศูนย์ เอ็ม แต่บอร์ดเป็น เอ บี สาม ห้า ศูนย์ นะครับ นี่ เอ บี สาม ห้า ศูนย์ อ่ะ